มาเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าคุณควรสุ่มม้าตัวไหนคุณควรข้ามตัวไหน ใช่ไหม
อ่ะ
หลังจากตู้เทโอเราออกแล้วเราจะมีน้อง
คาเรนคาเรนใช่
คาเรน
คาเรน
คาเรนเป็นม้าวิ่งนำปะถ้ากูจะไม่ผิดปะวิ่งนำหรือวิ่งหนีว่าคาเรนเนี่ยน่าจะเล่นได้ทั้งคู่นะครับถ้าจำไม่ผิด ผิดก็ขออภัยแต่ว่าคาเรนน้องอ่ะเก่ง เก่งพอสมควรเลยอยู่ในขั้นเก่งนะ คือตอนเนี้ยถ้าเป็นเอามาวิ่งวิ่งวิ่งนำวิ่งหนีนะมาคาเรนเก่งมากถ้าเข้า แต่ว่ายังไม่ต้องสุ่มก็ได้คาเรนเพราะว่าจะมีตัวที่เก่งกว่าเข้ามา นาริตะไทชิน นาริตะผมว่าเป็นม้าวิ่งหนีที่เก่งมากตัวหนึ่งตอนนี้เพราะว่ามันมีแค่2ตัวเขามันมีแค่โกชิกับนาริตะครับแล้วนาริตะข้อดีของนาริตะคือสามารถใช้การ์ด support ของโกชิปได้ แล้วก็เอา skill การ์ด support ของโกชิปเราไปให้โกชิปได้ เพราะการ์ด support ของโกชิปมันเป็นของสายวิ่ง วิ่งตามคือ
อ่า
ถามว่าสุ่มดีไหมผมว่ายังก่อนดีกว่านาริตะ ใน ID แรกสุดของผมมีนะแต่ผมลองปั้นลองเล่นแล้วว่านาริตะมันไม่ได้เก่งกว่าโกชิปแบบเห็นได้ชัด ขนาดนั้น คือเผลอๆโกชิปมาเก่งกว่าด้วยถ้าได้ skill ของการ์ดตัวเองนะโดยที่การที่ให้นาริตะเอาไปสืบทอดให้อะ
ส่วนใหญ่เขาเอามาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มากกว่า
คือถ้าคุณอยากให้โกชิปเก่งอ่ะ
อืม
คุณกดนาริตะมาเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้โกชิป เอา skill เพราะ skill เป็น skill วิ่งตามไงโกชิปก็จะได้ skill พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เป็นวิ่งตามมันก็จะโหดขึ้นก็เหมือนมาเอาบาโกชิปอะถ้าคุณชอบโกชิปคุณปลดนาริตะไทชินได้
อ่า
น้องสมัยฟอลคอน เฉยๆแต่ตู้สมัยฟอลคอนนะตอนตู้มา ตู้ซูเปอร์คลีกจะมากับ สมัยฟอลคอนด้วยถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าจำผิดขออภัยแต่ถ้ามันมาคุณรอกดตรงนี้รอกดซูเปอร์คลีกตรงนี้เพราะซูเปอร์คลีกใช้ได้ยาวๆผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่สุ่มคิตะตอนเนี้ยไปรอทุ่มตรงตู้สมัยฟอลคอนได้ตัวม้าเฉยๆครับนาริตะไบอันอันนี้ผมไม่เคยเจอเลยวะไม่เคยเล่นเลย ไม่รู้ว่ามันเก่งหรือไม่เก่งอ่ะ
มันก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีอยู่ระดับหนึง
ตัวนี้เก่งมากคุณ
อะไร
ท็อปกันชุดแต่งงานเก่งมาก คือ ถ้าถามความเก่งอ่ะมันเก่งมากเว้ยแต่ผมอ่ะไม่อยาก ให้คุณ ทุ่มกับตู้นี้เพราะ หลังจากตู้นี้แม่งเป็นนี่ เซลสกาย มาเทพ วิ่งนำ เทพที่สุดในเกมแล้วตอนเนี้ยวิ่งนำถ้าตอนนั้นนะเซลสกายเข้าเซิร์ฟมันจะไม่มีมาวิ่งนำตัวไหนสู้เซลสกายได้เลยคือ
อืม
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันใช้แบบพวกตัวเทพๆได้เว้ยคุณ มาเลยเก่ง skill มันก็ดีเว้ย ฝึกก็ง่ายโอ้โห มัน น่าจะเป็นม้า meta ช่วงแบบช่วงยาวๆยาวไปเลยอ่ะ ส่วน
จริงถ้ามีครบทุกตัว น่าจะอย่างนี้เลยนะ
อืม
ซีอุนสกายมายโนท็อปกันแล้วก็มิโฮโนบุรุบง
ใช่
สามตัวเนี้ยถ้าวน rotation นะคือมันมาควบคู่กันไงก็คือไกล และวิ่งหนีทั้งสามตัวเลย
ใช่ แล้วคือแบบตอนนั้นอะ คุณจะมีการ์ด super crit ของโปรด <laughs> ถ้าเกิดหรือไม่ก็มีการ์ดแบบถ้ากูตอนนั้นอะถ้าเล่นกันไปถึงตอนนั้นจริงๆนะแบบไม่ใช่เริ่มเล่นใหม่เริ่มเล่นตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันนั้นอะการ์ดเทพการ์ด support อะคุณจะโอเคขึ้นเยอะมากเลยถ้าเล่นไปถึงตอนนั้นแต่ก็ต้องเก็บด้วยนะ เก็บไปสุ่มให้ได้น้องอะ200อย่างถ้าคุณจะเอาการันตีอย่างน้อย200คือ3ดาวก็เล่นได้นะครับคุณไม่จำเป็นต้องไป4ดาว5ดาว4ดาว5ดาวนั่นของพวกวานมันตบกันนะเดี๋ยวไปสนเลย เราเอาเศษมาก็ได้ถ้าคุณอยากได้ดาวเพิ่มอวยน้องจริงๆก็ได้ แต่ถามว่าความเก่งอ่ะคือถ้าความชอบมันห้ามกันไม่ได้เว้ยพวกนี้ถ้าคุณชอบคุณเปิดเลยเพราะว่าม้าที่คุณชอบคุณจะสนุกกับมันสนุกกับการได้เล่นมากกว่าเพราะถ้าคุณเล่นม้าที่ไม่ชอบแบบเวลาแพ้ก็ไม่เป็นไรไม่สนนะแพ้ก็ช่างมันอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นม้าที่คุณชอบคุณจะไม่อยากให้น้องแพ้เว้ย เหมือนเทโอผมเมื่อวานอ่ะผมอินกับเทโอมากเลยนะ <laughs> ไอ้ช็อตอ่ะไอ้เหี้ยผมโอ้โหเศร้ามากเลยอะคืนนั้นน่ะ
อืม
นั่นแหละ ก็คือถ้าคุณชอบอะคุณกดได้เลยพวกนี้นะแต่ถ้าถามความเก่งกับเซอุนสกายคุณควรมี อ่ะต่ออเมซอนเฉยๆไอ้นี่ก็เฉยๆไอ้กาสมาเดอร์ก็เฉยๆ ไอ้นี่ปอเป็นพ่อพันธุ์ไม่ผ่านได้อยู่ปะไอ้เนี่ยไอ้ฟูจิเนี่ยถ้ากูจำไม่ผิดนะ ฟูจิกับโกซิตี้เนี่ย สองตัวเนี่ย
ฟูจิ ฟูจิเป็นม้าแข่ง
มาแข่งเหรอ
ม้าแข่งกูเห็นบ่อยชิบหายใน PVP ตอนที่กูเล่นนะ
ก็จริงนะ ฟูจิถ้าใครอยากได้มาแข่งผมว่าก็โอเคนะ เพราะว่าผมก็เจอบ่อยอยู่ในญี่ปุ่นตอนนี้ผมก็ยังเจอนะฟูจินอะโกซิตี้เหมือนจะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีมั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีนะแต่ว่าตอนเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นอะ ผมไม่ได้กดโกซิตี้เพราะว่าผมกดเซอุนสกายไม่ได้แล้วผม hurt ผมเลยเลิกเล่นยาวเลย hurt มากจริง hurt สุดๆเซอุนสกายกดไปประมาณแบบ180แล้วไม่ได้อะแล้วกูหาเพชรเพิ่มไม่ได้แล้วตอนนั้นอะ จะเติมก็แบบจะเติมดีป่ะจะเติมไม่เติมยึกยักยึกยักจนไม่ได้เติมแล้วก็ตู้เซอุนสกายก็โอเค เซอุนสกายถูกละ ก็เศร้าไปแต่อะมาถึงแต่จะข้ามก็ได้นะครับเพราะว่านี่ Special Week ชุดว่ายน้ำ เก่งได้ไหม ถ้าจำไม่ผิดเก่งอยู่เก่งพอสมควรเลย
อืม ใช่ใช่ใช่
เก่งพอสมควรเลยเก่งแบบ
ก็จะเห็นบ่อยอะช่วงนั้น
tier ลองเซอุนสกายเลยอะแต่แบบพอๆกันนะ แต่ไม่ได้เก่งเท่าเซอุนสกายนะแต่ว่าเก่งแบบลองลงมานิดนึงอะ ใช้ได้เลยใครอยากได้ใครอวยน้อง Special Week ก็โอ้กดนี่ดีกว่า Special Week ตัวเก่ามัน <laughs> มันอันนี้เกินอะ มากดตัวเนี้ยโอเค ไอ้เชี่ยไอ้นี่ใครเนี่ยไม่เคยเห็นเลยว่ะมึงเคยเห็นไหมเคยเจอไหมเนี่ย
อืมตัวไหนอ่ะ
ไอ้โดโตะเนี่ย
เออ เห็นแค่ช่วงนึงแล้วก็หายไปเลย
<laughs>
มันไม่ได้หวือหวาตัวขนาดนั้นนะตัวเนี้ย
ไม่แน่มึงว้าวะ ไอ้ตัวนี้กูสุ่มนะตอนนั้นกลับมาเล่นแล้วสุ่มได้ด้วย
อ่า
คุณมีความรู้ท่านหลากหลายประเภทแน่นอนครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญ อ่ะ ตัวนี้มึงเห็นไหมกูสุ่มมาได้ตอนนั้นแล้วกูเล่นกูก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นใครมีความรู้มากกว่านี้ก็มาบอกกันได้ แต่ผมว่าข้ามหมดก็ได้ไอ้พวกเนี้ยถ้าสมมติว่าคุณกดสเปรย์ summer ใช่ไหมคุณข้ามพวกนี้ก็ได้คุณมากดตัวนี้อักเนตดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลเนี่ยตัวเนี้ยกว่าดิจิตอลไม่ออกไงวะ ช่างเถอะ
อาร์คเนสดิจิตอล
ตัวนี้ม้าเทพสนามดินเทพสนามดินเพราะแม่งมีอยู่2ตัวครับ
ดิจิตอลเหรอ
<laughs> ไม่หรอกมันก็ไม่มี2ตัวหรอกมันก็มีตัวอื่นที่วิ่งดินได้แต่ตัวเนี้ยม้าเทพสนามดินปัจจุบันเซิร์ฟญี่ปุ่นผมก็ยังเห็นอยู่สนามดินนะ
ตัวนี้ ใช่
ม้าเทพสนามดินควรมีไว้เพราะว่าถ้าคุณไม่กดตัวนี้ไว้คุณจะมีสนามดินแค่
<coughs>
<laughs> น้องอุลละแล้วแบบ อุลละคนอวยเยอะซึ่งผมก็ค่อนข้างชอบเรื่องราวของน้องนะ แต่คือถ้าถามความเก่งอะ
อืม
ดิจิตอลมันก็ดีกว่า <laughs> คุณควรกดดิจิตอลสมมติคุณกดสเปรย์อะได้สเปรย์ละเก็บรอเลยดิจิตอลซื้อกดดิจิตอล ผมก็จะกดเหมือนกันผมก็จะกดดิจิตอลเหมือนกันเพราะว่า มาสนามดินจะได้มีตัวเลือกเพิ่มเพราะสนามดินผมวางแผนไว้ว่าผมจะเล่นไอ ฮารุอุระ แล้วก็นี่แหละดิจิตอล สองตัวนี้ตัวคีย์สนามหลักเพราะว่าอุกลิผมอาจจะโยกมาสนามดินก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าสนามหญ้าผมมีตัวอื่นที่มันดีกว่าอุกุริผมก็โยกอุกุริมาสนามดินได้เหมือนกันก็คือตอนนั้นคลาสมันใส่ได้ทีมละ3แล้วไงสนามดินก็ใส่3ตัวใช่ไหมได้ละตัวนี้แนะนำกด น้องข้าวฮาโลวีนอันนี้ได้แต่คนชอบครับ <laughs> แต่ถามว่าเก่งไหมเก่งเก่งเลยแหละไม่เฉยๆเก่งเลยเพราะ JP ตอนนี้ก็ยังพอเห็นอยู่ ตัวน้องข้าวคนอวยเยอะได้แหละ
อืม
น้องข้าวคนอวยเยอะด้วยแล้วก็ฮาโลวีนน้องข้าวฮาโลวีนตอนนั้นผมมีเฮ้ยผมกด10
จริง
โลได้นะน้องข้าวฮาโลวีนอะ ตอน JP อะ
โอ้ยมีคนคิง
เอ้ยตอน ID แรกนะโอ้โหโดนแบบว่าแล้วปั้นง่ายเหมือนกันไหมผมว่า
<laughs>
ปั้นง่ายกว่าน้องข้าวตัวหลักน้องข้าวตัวหลักหัวมันตกบ่อย แต่ตัวเนี้ย ก็มีช่วงที่น้องมันซึมๆบ้างเหมือนกันนะแต่ผมรู้สึกว่ามันน้อยกว่าตอนแรก หรือตอนนั้นผมมีการซับดีช่วยไม่รู้เหมือนกันน้องข้าวก็โอเค น้องข้าวคือเล่นได้เลยแบบชิวๆนะ ก็คือถ้าชอบน้องกดได้เราพูดตรงนี้ก่อน
กว่านางจะมา
แต่ตัวเนี้ยตัวนี้มันเคยเห็นไหมกูแทบไม่เจอเลยนะ
ตัวไหนอ่ะ
เนี่ย
อ๋อคาวาคามิเหรอเจอเจอ
แต่กู
สนามหญ้า
เจอน้อยมากเลยนะ กูไม่เคยเล่นด้วยว่ะ
เหรอ เอา
แล้วเจออันนี้ผมพูดไม่ได้เพราะว่าผมไม่เคยเล่นแล้วก็ไม่เคยเจอด้วย คือเจอน้อยอ่ะ
เนี่ย นางเป็นวิ่งหญ้าวิ่งหญ้าสายแทรกรู้สึกว่าใช่
มันเก่งปะมึงเจอบ่อยมันเก่ง
แทรกแหละ เก่งเก่งเฮียเลยใน PVP อ่ะแต่แพ้บ่อยอยู่ <coughs> แต่ที่แพ้ก็น่าจะเป็นเพราะไอ้นั่นม้าปั้นม้าไม่ดีด้วยแหละ
แสดงมันก็น่าจะเก่งอยู่นะ
<laughs> ใช่
ผมไม่เคยเล่นว่ะแต่ช่วงนี้แต่ช่วงหลังจากมาคาคาเฟ่เนี่ยผมเลิกเล่นยาวเลย แต่ว่าคนดูก็ยังพอมีอยู่แต่หลังจากนี้ผมจะพูดได้น้อยละ เพราะว่าที่ผมเล่นถึงจริงๆผมเล่นถึงประมาณนี้พี่เสพมาไปขนาดนี้พี่ไหวเหรอครับโอ้โหตอนนั้นมันว่างไงคุณตอนนั้นมันช่วงม.5
อืม
คุณมันอะไรนะโควิดคุณผมนอนอยู่บ้านทั้งวันเรียนออนไลน์ผมก็เล่นม้าไปด้วย แบบคนอื่นเขานั่งตั้งกล้องเรียนกันใช่ไหมผมเล่นม้าครับ
อ้าวจริงๆข้ามมาตัวหนึ่งนะตัวที่ควรจะมีติดไอดีเลยนั่นน่ะ
ไหนไหนไหน
การวันการวันเดอร์แฟนตาซีอ่ะ
หรอ
ไอ้พ่อพันธุ์ที่โคตรของโคตรจะโหดไอ้เหี้ย
อ่า เออถ้ามึงว่าอย่างนั้นก็โอเค
จริง คาเฟ่อะตู้คาเฟ่มันจะมีโหมดไอ้อะไรวะที่ว่าจะไป PVP กับคนแบบจริงจังเลยอะเป็นโหมดที่แบบจริงจังมากๆอะ
อ๋อ อ๋อ จำได้
ใช่
เพราะกูก็ปั้นคาเฟ่นี่แหละไปลงไงสัสเออโคตรมัน
และ ในโหมดเชียร์นั่นน่ะกูเจอการ์ดวันเดอร์แฟนตาซีอะกับเซอุน <laughs> เยอะชิบหายเลย
เซวุนมันเทพอยู่แล้วไง
แล้วกูก็แพ้ตลอดอ่ะไอ้เหี้ย
การบันเดอร์แสดงว่าการบันเดอร์มันน่าจะเก่งไม่น่าจะว่าเก่งเพราะผมขอโทษด้วยนะถ้ามีข้อมูลเสริมได้การบันเดอร์ มันยังไง บอกกันได้ อ่ะ
อืม
ต่อมาก็มาคัดคาเฟ่คาเฟ่ผมชอบเป็นตัวอวยผมเลยอะ วิ่งวิ่งหนีมั้ง เอ้ยพี่วิ่งหนีดิวิ่งวิ่งตามวิ่งตามวิ่งวิ่งท้ายเลย
เอ็นอ่ะ
วิ่งเอ็นอ่ะเออ เก่งไหม
ใช่วิ่งตาม
ใช้ได้นะ
เก่ง
ไม่
เก่ง
ถึงขั้นโกงมากแต่ก็เก่ง
ใช่
แต่หลังจากนี้ผมไม่รู้ละหลังจากนี้ผมเลิกเล่นมา เลิกเล่นยาวๆเลย เนี่ยพวกเนี้ยผมเลิกเล่นหมดเลยแต่ผมรู้ว่าคิตาซันแบ็กแม่งเทพ
เยอะ
เพราะ
ๆนั่นโอกุริคิดมัดอ่ะก็เทพ มันกลับมาทวงบัลลังก์ไอ้นั่นอ่ะไอ้ร่างนั่นนะ
ไอเนี่ยนะ อ่า
ใช่โอกุริคิดมัด
โอเค แต่ว่าเทพก็เตรียมตัวกันไว้แล้วกันนะครับโอเคคิดมัดเพราะว่าหลังจากนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นละ เดี๋ยวนี้ไม่รู้ละ
ฟังเวอร์ชันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ่า
ส่วนที่เหลือไม่ค่อยได้เจอ TM เจอใน PVP เยอะอยู่ อาจจะเพราะแรงอวยก็ได้
อืม ไอ้นี่อะคิตาซันแบ็กกูเจอบ่อย PVP
คิดคิดตัดแล้วเฮียหลังมันเข้านี่ในโปรไฟล์เพื่อนก็จะมีแต่ตั้งชิตะเต็มเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตอนนั้นคีตาแม่งเต็มเลยผมกลับมาเล่นตอนคีตานี่แหละผมกลับมาเล่นอีกรอบตอนคีตาแต่ผมซูมไม่ได้ผมซูมได้คนนี้
เออเออไม่ใช่ว่ารุ่นพอไออุนสกายไอ้นู่นน่ะบอลลูนอ่ะเออบอลลูมอ่ะเข้ามาปุ๊บไอ้คิตะก็เริ่มหายไปแล้วก็กลายเป็นเซอุนสกายร่างใหม่ไปแล้วอ๋อ เฮ้ยเปลี่ยนกันไวเหลือเกินนะพวกมึง
ผมเจอแล้วผู้เสพติดมาสองคน โอ้ติดหนักติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนั้นนี่คือคนเล่นม้านี่กลุ่มน้อยมากเลยนะครับ
จริงจริง
คิตะสุ่มได้คิตะ ผมบอกเลยว่าโหดแต่ผมสุ่มไม่ได้ตอนนั้นผมได้คนนี้ผมได้ เซนโตไดมอนด์ผมได้ไดมอนด์ไดมอนด์ก็เฉยๆนะ ก็
ใช้ใช่ใช้ได้ใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่ ไม่ได้โหดมากแล้วก็ไม่ได้เก่งแบบเวอร์อะไรขนาดนั้นนะแต่น่ารัก
นี่แล้วก็
ผมชอบ
อะไรนะ ม้าที่มีการ์ดมาตอนนี้ global ก็มีนะการ์ดอะแต่กว่าตัวจะเข้าก็เนี่ยโอ้โหหลังขี้ตาอีก
โอ้เนี่ย หลังคีตาอีก จะถามว่า
นิชิโนฟลาเวอร์
สมมติคุณกดโอคิริแคปตัวที่เขาว่าโกงใช่ไหมคุณกดโอคิริแคปมาคุณก็เก็บยาวๆมารอนคิตะก็ได้แต่ หลังคิตะมันมีไอ้นี่ครับ เซอุนสกายขับมาโทมันหลัง
ใช่เซอุสกายมันก็กลับมาทวงบัลลังก์อีกรอบหนึ่งไอ้เหี้ย
ไอ้ แค่สองตู้เท่านั้นเซอุนสกายแม่งมากบคิตะซันแบล็กไปเลยไอ้สัตว์ และเป็นช่วงที่ผม hurt อีกครั้งเพราะว่าผมสุ่มไม่ได้เซอุนสกายอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย และ hurt รอบเนี้ยกูเลิกเล่นยาวเลยแบบยาวจริงๆอ่ะ
มาตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับเอ๊ะมาเกมมาฟรีครับ
เกมมาฟรีครับแต่ถ้าคุณอยากได้ ID แบบสวยๆก็หลักร้อยขึ้นนะครับ100 บาทแต่ถ้าคุณอยากได้คิตะปลดเต็มเนี่ยเขาขายกัน600-700นะครับ
จริง